ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita
สวัสดีค่ะ นัดเฟเด้ไว้ สิบโมงนะคะ จะออกไปรับที่ออฟฟิศแล้วก็ไปดื่มกาแฟเป็นเพื่อน แป้งก็จะออกบ้านไปซื้อขนมปังด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ แต่งหน้าเพลินไปหน่อย เก้าโมงห้า ห้าสิบแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่ากว่าจะเดินไปถึงออฟฟิศด้วย ปกติแล้วอิตาเลียนนะคะ เขาจะแบบชิวๆค่ะ ไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่ ก็จะทำงานช้ามากๆ แล้วก็วันหยุดเยอะมากๆ แต่ว่าอิตาเลียนท่านนี้ค่ะ อิตาเลียนคุณเฟเด้เนี่ย <coughs> ค่อนข้างที่จะตรงเวลานิดนึง สิบโมงก็ต้องมา สิบโมงนะ เพราะว่ามีประชุมต่อ ไม่งั้นก็จะ งอนค่ะ เพราะไม่ไปรับไปทานกาแฟ
สวัสดีทุกท่านจากเครมาอิตาลีค่ะ อยู่อิตาลีกับแบงค์ที่ช่อง Dolce Vita นะคะ วันนี้ค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อยค่ะ เพราะว่าตื่นสาย จะสังเกตได้ว่าเสียงในคลิปแป้งเปลี่ยนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แป้งมีปัญหาเกี่ยวกับระบบความความชื้นที่บ้านนะคะ ตอนนี้กำลังสั่งเครื่องทำความชื้นมาอยู่ค่ะ
เดี๋ยวจะใส่หมวกไปด้วยค่ะ เพราะว่า อากาศค่อนข้างเย็น
อากาศในวันที่ถ่ายคลิปนี้ประมาณ สอง องศาค่ะ ค่อนข้างเย็นเลย แต่ว่าปัญหาหลักๆก็คือมีหมอกลงค่ะ อากาศชื้น ก็เลยต้องใส่ prop เยอะหน่อยค่ะ ไหนจะหมวกถุงมือ
ไปแล้วนะคะ เจอกันค่ะ ต้องรีบค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปไม่ทัน สิบโมง ต้องใช้ทางลัดด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวจะ สาย ถ้าเดินเส้นนี้เนี่ยจะไวกว่าค่ะ เส้นหลังบ้าน แต่มันจะไม่มีวิว เพราะว่ามันเป็นพื้นที่พักอาศัย แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยแป้งไม่เดินเส้นนี้นะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเปลี่ยวแล้วก็ อันตรายนิดนึง แต่ถ้าวันไหนไม่อยากเจอใครก็จะเดินเส้นนี้ค่ะ อารมณ์แบบ อารมณ์ไม่ดี ไม่อยากทักทายใครก็จะเดินหลบๆมาเส้นนี้ มาดูว่าคุณเฟเด้เขามีประชุมหรือว่ารอเราอยู่
มาถึงแล้วค่ะ แต่ว่าคุณเฟเด้เขายัง conference อยู่นะคะ เปิดกล้องอยู่ค่ะ มาดูว่าปฏิกิริยาเป็นยังไงบ้าง
Lo sa anche loro, lavoro, e quel lavoro è quello che ha. Due scuole, una a Treviso e una
Grazie เราแวะดื่มกาแฟแล้วก็ซื้อขนมปัง เดี๋ยวเรามาเดินกลับบ้านกันนะคะ เพราะว่าใกล้เวลาจะอาหารเที่ยงแล้วค่ะ
คลิปที่เห็นลงใน TikTok เนี่ยก็ถ่ายแบบทุลักทุเลแบบนี้เลยค่ะ เดินแบบรีบๆไปด้วยซื้อขนมปังแล้วก็แวะถ่ายคลิปไปด้วย อันที่จริงนี่อยากอยู่ข้างนอกนานๆค่ะ เพราะว่าวันนี้มีแดดออกอยากจะเดินอาบแดดสักหน่อย แต่ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะ ต้องรีบกลับมาเตรียมอาหารเที่ยงให้คุณเฟเด้เขา วันไหนที่คุณเฟเด้เขามีประชุมจากต่างประเทศนะคะ เวลา time zone มันไม่ตรงกันใช่ไหมคะ เที่ยงที่นี่อาจจะเป็นช่วงบ่ายที่นู่น ก็เลยทำให้เวลาทานอาหารเที่ยงหรือว่าเวลาเบรกเนี่ยจะมีค่อนข้างกระชั้นชิดค่ะ ก็จะเป็นเฉพาะวันที่ยุ่งนะคะ วันไหนไม่ยุ่งก็ปล่อยจอยๆค่ะ เดินไปทานพิซซ่าเรียกันข้างนอก บางวันตอนเที่ยงมีเวลาเยอะๆก็นั่งทานหมูกระทะกันก็มีค่ะในช่วงฤดูร้อน เดี๋ยวเรามาข้ามเข้าสู่ช่วงอาหารเย็นเลยแล้วกันค่ะ วันนี้เราทาน roast beef กันนะคะ ไม่มีเมนูพาสต้าแล้วค่ะ ดีใจมากๆ เพราะว่าจะได้ทานเนื้อโปรตีนจุกๆสักที เริ่มต้นจากการเตรียมเนื้อค่ะ โรยเกลือให้ทั่วนะคะ ตั้งเตาแล้วก็ละลายเนยทิ้งไว้ค่ะ จากนั้นเราจะนำตัวเนื้อนะคะ ลงไปจี่ในกระทะให้รอบๆด้านค่ะ ระหว่างที่คุณเฟเด้ทำอาหารไปแป้งก็จะเตรียมโต๊ะอาหารหั่นขนมปังเปิดไวน์รอค่ะ ที่บ้านเราทำงานแบบทีมเวิร์คค่ะ ค่อยๆจีเนื้อให้สุกทุกๆด้านนะคะ ไม่ใช้ไฟแรงไป ไม่จีนานเกินไปนะคะ ขยันพลิกด้วยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อข้างในมันจะสุกก่อน พอจีน้องสุกในทุกๆด้านแล้วใช่ไหมคะ เราจะทำการราดไวน์แดงค่ะ เป็น cooking wine ลงไปนะคะ เนยที่ละลายไว้นะคะ ผสมกับเลือดที่ออกมาจากเนื้อ แล้วก็ red wine เนี่ยจะเป็นน้ำซุปอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ต้นโรสแมรี่เนี่ยเป็นผักพื้นบ้านของชาวอิตาเลียน แทบจะทุกบ้านเลยนะคะ ที่เขาจะมีติดบ้านไว้สำหรับทำอาหารหรือว่าชงค็อกเทลเครื่องดื่ม แล้วราคาน้องในตลาดนี่ก็ไม่สูงมากนะคะ จะซื้อแบบเป็นแพ็คที่เขาตัดมาไว้แล้วที่ขายแต่ใบ หรือว่าจะซื้อแบบเป็นต้นในซูเปอร์มาร์เก็ต ราคาก็จะประมาณ สองถึงสาม ยูโรค่ะ แป้งกับไฟเด้เนี่ยจะชอบซื้อแบบเป็นต้นเล็กๆมาไว้นะคะ ตัดแล้วก็รดน้ำต้นไม้หน่อยค่ะ สักพักน้องก็แตกใบออกมาใหม่ เพื่อเป็นการเพิ่มความหอมของเนื้อนะคะ เราจะใส่โรสแมรี่ลงไปด้วยค่ะในทุกๆด้านเลยนะคะ สังเกตไหมคะว่าทำไมเราถึงมัดเนื้อ เนื้อสันในทั้งเส้นเนี่ยจะมีบางส่วนของเส้นที่แตกเป็นสองเส้นย่อยค่ะ คือเป็นกล้ามเนื้อสองเส้นติดกันอยู่ด้วยเนื้อเยื่อบางๆนะคะ ถ้าได้คัดส่วนนั้นออกมาพอดีเนี่ยจะต้องมัดค่ะ เพื่อป้องกันการเนื้อแตกระหว่างการทำค่ะ เพื่อความสวยงามล้วนๆค่ะ เวลาไปซื้อเนื้อที่ร้านเขาก็จะมัดมาให้เรียบร้อยเลย ปกติเนื้อสเต็กทั่วไปที่เราทานนะคะจะเป็นแบนๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะมัดแบบนี้นะคะเพื่อทรงเนื้อค่ะ จานนี้นะคะจะเป็นลักษณะเนื้อทรงหนาสูงค่ะ เพื่อให้เนื้อเนี่ยไม่เสียทรงนะคะ ไม่เสียรูปตอนทำ ก็เลยต้องใช้เชือกมัดทรงไว้ก่อน ใช้เวลาอบประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ไฟ สองร้อย แล้วแต่ความสุกตามใจชอบเลยนะคะ บ้านนี้จะทานเนื้อประมาณนี้ค่ะ ข้างในจะเป็นมีเดียมแรนะคะ ส่วนแป้งจะทานส่วนที่มันคุกค่ะ ส่วนที่เป็นด้านข้าง ส่วนด้านข้างที่โดนความร้อนจากการจี่แล้วก็การอบเนี่ยมันจะเวลดัน ทำให้เนื้อมันจะค่อนข้างด้านแล้วก็แข็งนิดนึงค่ะ ส่วน texture แล้วก็รสชาติของเนื้อส่วนข้างในที่เป็นมีเดียมแรนี่ค่อนข้างที่จะนุ่มเลยค่ะ Side dish วันนี้เราเป็นมันฝรั่งอบทำโดยคุณพ่อค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงเมนูล้างปาก ปกติเราแป้งกับเฟเดจะดื่มเนโกรนี่กันใช่ไหมคะ วันนี้เรามาดื่มเนโกรนี่สปายาโตค่ะ เนโกรนี่ที่ไม่รสชาติรุนแรงเท่าเนโกรนี่ทั่วไปนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆเลยค่ะ เครื่องดื่มชนิดนี้นะคะ เกิดขึ้นครั้งแรกที่บาร์บาโซดิมิลานโนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ค่ะ โดยบาร์เทนเดอร์ท่านหนึ่งนะคะ สาเหตุที่เกิดเครื่องดื่มชนิดนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าจินที่บาร์หมดค่ะ เขาก็เลย create Negroni Sbagliato ขึ้นมานะคะ ขมแบบคลาสสิกค่ะ แต่ว่าจะเพิ่ม sparkling wine เข้ามาค่ะ วันนี้เราได้ Red Vermouth มาใหม่นะคะ จากตูรินค่ะ Red Vermouth เนี่ยเขาจะไม่นับเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เขาจะนับเป็นยาอารมณ์เหมือนแบบยาดองสมุนไพรบ้านเราเลย แล้วเขาจะนิยมดื่มเป็นเครื่องดื่มช่วยย่อยหลังอาหารเที่ยงหลังอาหารเย็น เขาจะมีขายที่บาร์หรือว่าร้านกาแฟนะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาจะดื่มกาแฟหลังอาหารเที่ยงกันใช่ไหมคะ แต่ที่ตูรินเนี่ยเขาจะดื่มเป็น Red Vermouth เพียวๆแบบนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากค่ะ แป้งกับเฟเด้นะคะ มีโอกาสแวะผ่านตูรินค่ะ ก็เลยแวะดื่มกาแฟกันหน่อย พอเดินเข้าไปในร้านนะคะ ในบาร์หรือว่าคาเฟ่นะคะ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเสิร์ฟเครื่องดื่มเอสเปรสโซ่ช็อตหรือว่ากาแฟ อีกด้านเนี่ยก็จะเป็นเสิร์ฟเครื่องดื่มล้างปากหรือว่าเครื่องดื่มช่วยย่อยที่เป็นเวอร์มอนต์ทีนี้ก็ต้องเลือกแล้วล่ะค่ะว่าจะไปซ้ายหรือไปขวา ไปกาแฟหรือว่าไปแอลกอฮอล์ Negroni Sbagliato ต่างจาก Negroni ปกติตรงที่เหล้าจินจะหายไปค่ะ จะแทนที่ด้วย Sparkling Wine แทน อัตราส่วนก็จะหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเช่นเคยเหมือน Negroni ทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าจินหายไปเท่านั้น วันนี้ที่บาร์ของเราเนี่ยคุณบาร์เทนเดอร์เขาเตรียมถั่วแระให้ด้วยค่ะ ซื้อแบบ frozen มาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ จากตลาดเอเชียค่ะ เวลาทานก็เอามา นึ่งกับน้ำร้อนแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ พอดื่มไปสักพักนะคะ บาร์เทนเดอร์ก็นึกขึ้นได้ค่ะว่าขาดอะไรไป อ่ะ ขาดเปลือกส้มค่ะ ส่วนลูกค้าก็บอกนะคะว่าไม่เป็นไรค่ะ ไม่ถือดื่มได้ ไม่ต้องลุกขึ้นไปหั่นเปลือกส้มมาหรอก พ่อหนุ่มอิตาเลียน perfectionist ของเราทนไม่ไหวค่ะ ต้องลุกขึ้นไปหั่นเปลือกส้มมาเช่นเคย แต่ยอมรับจริงๆนะคะว่าเครื่องดื่มเนโกรนี่เนี่ยถ้าขาดกลิ่นของเปลือกส้มแล้วมันทำให้วิวๆยังไงไม่รู้ค่ะ เครื่องดื่มชนิดนี้มันจะขมนิดนึงค่ะ แต่พอได้กลิ่นของเปลือกส้มแล้วมันทำให้เรา fresh ขึ้นมาทันที ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
How is it made a Negroni?